ล้างมือยังอ่ะ
อาโวโกมีร้านโตเกียวประจำนะ
โอ้ที่เขาติดโควิดกันอะเหรอ
ลุงสวัสดีค่ะถ้าส่งเพื่อนด้วยกันสองคนที่พี่ช้างกับเอ
เมียเมีย
เขาจะ
เมียมือซ้าย
เขาจะมีไอเนี่ยไอ้เก้าอี้ให้นั่งที่หัวรถให้นั่งก็นั่ง ไม่ต้องใส่ถุงเนาะวางข้างเขา
มีจอก
ชอบมัน
โอ้โหมืออาชีพมากคล่องละออง
อาชีพสิ
ฉันชอบไอ้เนี่ยงวงช้างยาว
เนี่ยอร่อยตรงนี้เหรอเนาะ
ต้องกรอบๆอ่ะทีเด็ดเลย
ให้เค็มให้เบลอีกอันนึง
เบล
มึงไม่สั่งรวมแบบกูล่ะจบจบ
ไม่รวมไม่รวมไม่อยากรวม
ๆน้องจำได้ใช่ไหมเอาเค็มเพิ่มอีกอันนึงเอาตังค์มาได้สิบบาทเมื่อกี้ที่กูทอนไปให้มึงอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
คนจริงเคยสั่งยาว คนเดียว
เอ้าไอ้นั่นไง
ของหนูใส่ไข่
ไอ้ร้านตรงนั้นไงติดสารเลย
ไม่ไม่ไม่อันนี้กินแยกเหรอกินทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
อยู่โตเกียวเอาอะไรปะ
ถามใคร
กินแคปซ่าให้ไปกินไหมล่ะ อยู่โตเกียวเอาอะไรปะ
ผมเป็นใส่เขาเลยผมเป็นผสมไปเลยแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะไม่งง
อะไรงงเอง
มึงสุดยอดว่ะ
ก็ ก็ได้แหละ โอ้โห
ไอ้การเบนมึงคิดว่าไม่กินใช่ไหมกิน
กูด้วย
กูจบตั้งแต่ไปบ้านในกูแล้วจริงๆจบชีวิตเลย
ชีวิต
เริ่มใหม่ไม่ได้ทันทีเนี่ย แล้วมึงดูบ้านกูเนี่ยเออไว้หน้าวันครูกูเริ่มยังไง
กูยังคุยกับแอนว่าถ้ากูเป็นอยู่บ้านเบนกูจะทำยังไง ทำยังไงให้ผม
มันอดใจไม่ไหวไม่ได้เลยแล้วอาหาร
กูได้ขนาดนี้คือบุญแล้วใช่ปะ
อะไรดีคะ
ให้กะปิเราอาทิตย์หน้าเราอาจจะได้กินน้ำพริก
ไม่อาทิตย์หน้าเป็นเมนูเกี๊ยว เกี๊ยวกับอะไรวะ
เตาน้องมันร้อนแบบเร็วมากเลยอ่ะ
เปิดไฟแรงเลย แล้วมันก็เลยต้องทำเร็วไง
ไม่เขาทำเร็วด้วยปกติเขาถึงได้แบบ แล้วของใครเป็นอะไรบ้าง
อันนี้ไส้หวานจ้ะเอาเลยไหม
อ่ะหวานรวมกันหมดเลยก็ได้ค่ะ
ไม่ไม่ใส่แยกมันร้อน
เอาเหรอ
หยิบมากินเลย
พี่หยิบเลยก็ได้ของพี่อันนึงหวานอ่ะ
ของเบลหวานเค็มใส่ถุง
อันไหนหวาน
นี่หวาน
กูชอบแก๊งนี้ขอถ่าย story หน่อย ไอ้แก๊งหมูกระทะขอโทษค่ะ
เบลถึงขั้นต้องยอมเข้ากลุ่ม
มาแล้วค่ะ
วันนี้ต้อนรับเข้ากลุ่ม
แก๊งหัวม่วง
อ่ะเข้ากลุ่ม
ขอร่วมสาบานเบนเข้ากลุ่มนะเอ้ยเบลเข้ากลุ่มนะ
เขาเข้านานแล้ว
ขนาดแดก ไป
จงเจริญ
จงเจริญ
โอ้เบลแม่งเปิ้ลด้วย
แรงอ่ะ
น้องใหม่ครับน้องใหม่
เบนถ้ากินคู่กันมันจะอร่อยนะ หวานเค็ม
เร็ว
<laughs>